วันนี้จะมาทำมาม่าผัดครับ อันแรก มาม่า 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 หมูสับตามชอบใจ กะหล่ำปี กระเทียม แครอท และก็ ต้นหอม เอาเส้นมาม่าลงไปลวก จำนวนสองห่อ หอมกรุ่น เส้นที่ลวกแล้วมาพักไว้ ใส่น้ำมันตอนกระทะร้อนแล้ว ใส่กระเทียม ลงไป คั่วในน้ำมันครับ ใส่หมูลงไปด้วยครับ ใส่ไข่ ครับ จากนั้นใส่เส้นครับ ผู้ช่วยครับ ใส่ผงปรุงให้หน่อยครับ น้ำมันมาม่า หอมกรุ่น เครื่องมาม่าทั้งหลายดีมากเลยครับผู้ช่วย โอ้ลืมไปผู้ช่วยเตือนมาน้ำตาลนี่เอง นี่แม็กกี้แม็กกี้แม็กกี้ ใส่ผักทั้งหลายลงไป สวยงามมาก ดูนี่สิครับสวยงาม สวยงาม นี่ก็พร้อมรับประทาน